สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคอร์สที่ผมเพิ่งจะเปิดใหม่นะครับก็คือคอร์สปูพื้นฐานบัญชีนะครับคอร์สปูพื้นฐานบัญชีนั้นผมทำขึ้นมาสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มเรียนในสาขาการบัญชี ก็คือคุณกำลังจะเข้าเรียนปวช หรือเข้าเรียนปวส หรือคุณจะเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะฮะคุณก็ควรจะต้องมาคอร์สนี้เพื่อให้คุณเนี่ยมีความรู้พื้นฐาน เพื่อคุณมีแล้วเนี่ยเวลาคุณเข้าเรียนในระบบการศึกษาเนี่ยคุณก็จะเรียนและเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้วิชาอื่นๆที่คุณเรียนในสาขาการบัญชีเนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยจากการที่คุณมีความรู้พื้นฐานนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ จบบัญชีมาแล้ว แต่ว่าพื้นฐานไม่แน่นก็ควรจะต้องมาคอร์สนี้นะครับ หรืออาจจะหมายถึงคนที่ไม่ได้จบบัญชีมาเลย แต่ว่าอยู่ๆมาจับพลัดจับผลูมาทำบัญชีนะฮะก็อยากจะมีความรู้ด้านบัญชีการเงินและ คุณก็ต้องมาคอร์สนี้ด้วย เพราะคอร์สนี้จะสอนเริ่มต้นเลยนะฮะสำหรับในเรื่องของบัญชี คุณอาจจะมาเป็นเสมียนและอยากจะมีความรู้บัญชี หรือคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง และคุณก็ปวดหัวเรื่องนักบัญชี อยากจะทำบัญชีเองเป็น คุณก็ต้องมาคอร์สนี้ คอร์สนี้จะสอนให้คุณมีความรู้ด้านบัญชีเหมือนกับคนที่เรียนบัญชีเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเนื้อหาพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ แต่ว่าบางคนที่เรียนบัญชีมาอาจจะไม่มีสิ่งนี้ก็ได้นะฮะมันแล้วแต่ว่าคนจะตั้งใจเรียนคนจะฝึกฝนมากน้อยเพียงใด แต่ผมเองเนี่ยโชคดีที่ผมเนี่ยตั้งใจเรียนบัญชีตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะฮะตั้งแต่ตอนนั้นอายุประมาณสัก 15 ตั้งใจเรียนพื้นฐานบัญชี ซึ่งมีอาจารย์ ที่สอนดีด้วยนะครับผมก็เลยมีความรู้ติดตัวเอง ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ และผมเองหลังจากที่มีความรู้พื้นฐานดีตอนอายุ 15 แล้วเนี่ยผมก็เรียนการบัญชีตั้งแต่ปวช ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทมาได้อย่างสบายไม่ลำบากมากนัก เพราะว่าในเนื้อหาบัญชีทุกๆ ตัวเนี่ยมันอาศัยพื้นฐานทางด้านบัญชีนะฮะเดบิตเครดิตวิเคราะห์รายการค้าผ่านรายการบัญชีออกงบการเงินเนี่ยมันอาศัยพื้นฐานพวกนี้นะฮะมาใช้ในการเรียนในวิชาการบัญชีที่สูงขึ้นสูงขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดคุณไปเรียนบัญชีตัวที่สูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่งมันมีหลายตัวนะฮะตั้งแต่บัญชีขั้นต้นบัญชีการเงินบัญชีชั้นกลางบัญชีชั้นสูงบัญชีต้นทุน ภาษีอากร การตรวจสอบ พวกนี้คุณจะต้องเรียนมันเนี่ยแต่มันมักจะเอาความรู้ทางด้านบัญชีพื้นฐานเนี่ยมาประยุกต์ในการใช้งานสำหรับเนื้อหาบัญชีตัวสูงๆขึ้นนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเลยถ้าเกิดคุณมีความรู้พื้นฐาน เพราะคุณสามารถจะต่อยอดในการอ่านหนังสือบัญชีได้ด้วยตัวเอง โดยที่เข้าใจเองได้นะฮะจากความรู้ที่เรามีพื้นฐานที่ดี แม้กระทั่งตอนที่ผมมีอาชีพเป็นอาจารย์สอนหนังสือนะฮะผมก็จะต้องอ่านหนังสือบัญชีเพื่อไปสอนนักศึกษา คุณเชื่อไหมฮะว่ามีบางครั้งที่ผมเนี่ยไม่มีความรู้ในเนื้อหานั้นเลย แต่ผมถูกบังคับให้ต้องไปสอนเนี่ยผมก็ต้องเอาหนังสือเล่มดังกล่าวเนี่ยมาใช้ ในการอ่านเพื่อไปสอนนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นบัญชีต้นทุนที่ผมเนี่ยไม่ค่อยเก่ง แต่ผมต้องถูกให้ไปสอน หรือบัญชีชั้นสูงที่ผมไม่เก่งเลย แต่ผมก็ต้องสอนให้ได้นะครับเพราะว่าถูกบีบโดยหัวหน้าสั่งให้ต้องสอนให้ได้ ผมก็อาศัยความรู้พื้นฐานที่ผมมีอยู่เนี่ยเอามาอ่านหนังสือตัวที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องตัวที่ผมไม่ถนัดเนี่ยแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถอ่านและเข้าใจได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปถามใครเลยนะฮะก็คือหนังสืออาจจะสอนดีหรืออาจจะเป็นเพราะผมมีเบสิกที่ดีสามารถประยุกต์ได้ผมก็เลยเอาความรู้ทางด้านบัญชีที่ผมมีพื้นฐานเนี่ยมาช่วยในการเรียนบัญชีในระดับที่สูงขึ้นได้ดีและสามารถทำมาหากินในอาชีพสาขาการบัญชีได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้พื้นฐานที่ดีเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยไปต่อยอดการเรียนบัญชีได้เล่ามาจนถึงตอนนี้แล้วคุณคงอยากจะทราบแล้วนะครับว่าการบัญชีพื้นฐานที่ผมจะสอนนั้นมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ผมจะเรียกมันว่าธุรกิจบริการ1/2หมายความว่าพื้นฐานของผมเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2เรื่องก็คือธุรกิจบริการซึ่งมันเป็นเบสิกเลยนะครับพื้นฐานนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือนะครับว่าเวลามีบัญชีสินค้าเวลามีภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราลงบันทึกบัญชีอย่างไรก็จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งนะฮะที่ต่อจากคอร์สนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคอร์สนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างในคอร์สนี้นะจะสอนตั้งแต่ประเภทของธุรกิจเลยนะครับว่าธุรกิจนั้นมีประเภทธุรกิจอะไรบ้างมีรูปแบบการจัดตั้งธุรกิจกันอย่างไรความหมายของการบัญชีนะครับสมมติฐานทางการบัญชีหมวดบัญชีมี5หมวดมีอะไรบ้างสมการบัญชีมีการวิเคราะห์รายการค้ามีการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปผ่านไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไปผ่านไปงบทดลองก่อนปรับปรุงแล้วก็มีการสอนรายการปรับปรุง7รายการที่เราจะต้องมีการปรับปรุงตอนสิ้นปีนะครับมีการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการบันทึกบัญชีนะครับมีการจัดทำงบทดลองหลังจากปรับปรุงแล้วนะครับมีการจัดทำกระดาษทำการมีการจัดทำปิดบัญชีนะครับมีการจัดทำงบทดลองหลังปิดบัญชีทำยอดยกไปและยอดยกมาแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับออกงบการเงินนะครับนี่คือทฤษฎีนะครับที่ผมจะเอามาใช้สอนในคอร์สนี้และเรียกว่าธุรกิจบริการ1/2นะครับคอร์สนี้ที่ผมเปิดขึ้นมานะผมก็มีการอธิบายไว้แล้วนะฮะว่าเพื่ออนาคตที่สดใสก่อนเปิดภาคเรียนคือถ้าเกิดคุณมีความรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาคุณไปเรียนเนี่ยคุณจะเรียนแบบสบายๆนะฮะผมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอาชีพเป็นอาจารย์สอนบัญชีนะฮะแล้วก็สอนในทุกเล่มด้วยนะฮะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสำนักงานบัญชี Yellow Accounting แล้วก็เป็นเจ้าของเพจสถาบัน Yellow การบัญชี และเป็นยูทูบเบอร์นะฮะที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 รายนะฮะอันนี้ก็คือผมเอาความรู้บัญชีเนี่ยแหละมาหาช่องทางในการหาเงินไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบัญชีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บัญชีไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นยูทูบเบอร์ก็ตามก็เอาความรู้บัญชีทุกอย่างเลยมาทำมาหากินได้จากพื้นฐานที่ผมมีอยู่คุณอาจจะมีคำถามหนึ่งคำถามก็คือว่าไอ้บัญชีพื้นฐานเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานซึ่งใครๆก็สามารถอ่านเองได้นะฮะผมก็ขอตอบว่าในกรณีที่คุณสามารถอ่านเองได้คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาคอร์สนี้แต่คอร์สนี้เหมาะกับคนที่คิดว่าอยากจะเสียเวลาสั้นๆในการเรียนรู้บัญชีกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการสอนกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการเรียนในสาขาบัญชีมาแล้วเนี่ยแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้คุณเรียนได้แบบกระชับฉับไวและเร็วนะฮะแล้วก็ไม่ต้องงมเข็มในมหาสมุทรนะฮะคุณก็ควรจะต้องมาเรียนในคอร์สนี้กับผมนะฮะคอร์สนี้เนี่ยผมสอนอยู่ด้วยกัน7วันนะฮะเรียนวันละ3ชั่วโมงนะฮะ ก็คือผมสอนวันที่ 4 ถึง 10 พฤษภาคม 63 นะฮะเวลาเรียนก็คือบ่ายโมงตรงถึง 4 โมงเย็นนะครับเรียน 7 วันเลยวันละ 3 ชั่วโมงท่านละ 2,500 บาทนะฮะซึ่งเราจะเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดโดยทำการไลฟ์สดนะครับหลังจากนั้นคุณก็สามารถเรียนย้อนหลังได้อีก 3 เดือนเลยหลังจากคอร์สนี้ปิดไปนะฮะหมายความว่าหลังจากวันที่ 10 มิถุนายนไปแล้วเนี่ยคุณก็สามารถทบทวนได้อีก 3 เดือนเลยหลังจากนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังเรียนบัญชีอยู่กำลังจะเริ่มเรียนหรือผู้ที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณต้องมาคอร์สนี้นะฮะก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ Line แอดของ Yellow การบัญชีนะฮะ @yellowtraining นะฮะหรือเบอร์โทร 0970091656 นะฮะหรือ 0853111669 นะฮะรับรองว่าคุณมาเรียนบัญชีพื้นฐานกับผมแล้วจะไม่ผิดหวังนะฮะเพราะว่าความรู้ตรงนี้เนี่ยมันก็กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในแวดวงการเรียนและการสอนมาประมาณ 25 ปีแล้วนะฮะความรู้ตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังนะฮะที่คุณกำลังจะเข้าสู่วงการบัญชีคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรคุณก็ถามเข้าไปใน Facebook กลุ่มปิดนี้ได้นะครับผมซึ่งเป็นทั้งนักศึกษาที่เคยเรียนบัญชีเป็นทั้งอาจารย์ที่สอนบัญชีแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของสำนักงานบัญชีก็น่าจะมีความรู้ที่จะแนะนำคุณได้ในเรื่องของการบัญชีนะครับ